หนูหนูนี่หนูเอาอะไรมานี่
ฮะ
หนูเอาอะไรมานี่
อันนี้รถตัดใบเขาของมอเจริญทรัพย์มา
อุ้ยหนูจะมาจอดตรงไหน อยู่บ้านก็เต็มหมดละบ่อนโจด
เอาจอดตรงไหนก็ได้ดิใหญ่แล้วเนอะ
มันไปได้อยู่นี่นี่นะนี่นะ
เอาได้ไม่ได้ก็ลองดูวะ ลองขึ้นไปดู
ขับได้อยู่นี่
ใช่ ลองขึ้นไปดูอ่ะ
เอาลองแม่ขึ้นไปดูที่มันขับได้ไหมนี่
เอาไปวะขึ้นวะใครจับขาไว้ ไปทำอะไรรถเขานั่น ฮะ
เหมือนตะกะตงเนาะ
แล้วว่ารถเข้าเหมือนตะกะตุงเลยไปครับทำไมรถตัดใบเขาเด้นี่
เดี๋ยวดูแม่ลองเด้อเผื่อพ่อเขาจะซื้อให้แม่จะคัน
พ่อว่าไงซื้อไหม เออเออนั่นน่ะเอาเปรียบกันพูด ไหนลองสิเออเจ๊ใหญ่ลองเองนะคะทุกคน ชอบจิตใจ
แม่ครับไปจอดลงรถเองเด้อ
อ่ะฮะ
แล้วแม่จะไปจอดลงรถให้
ไหนว่าไม่ว่าไม่มีที่จอดเราจะไปจอดลงรถทำไมอีก เออนั่นน่ะ
ถ้าแม่ขับได้เนาะบ๊ายบายให้แม่พาไปลงรถให้เด้อ.